ดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเนราไหมเนี่ยันเทียวเหบอกับสามนวทีไข่หมูเนไเจอที่สาม่ยู่ยู่เานหั้อของเรานะคะพเพื่อนข้าหลม้าร่อยเลยเลยลุงคุณเจ้าสล้นเี่ใส่ดีดีนีนย่ยให้ราฉะเลยก็ไ <c oughs> เด็กหนาั่ชิมืออกเลข้าหลาบเข้าหวานมันดลมากนะคะเาไปคุยกับคุณล,งลุงูนะคะที่คุณลงจะมาย่างนิ่งที่เตยหนานะคะรยแล้นเลยนะ,ยนะคะ าลครันะคะไนทานไหนที่มาเที่ยวงานมีของขับมีมิตรไและมาหนุมคุณลุง้นะคะคุณลุงดีมอร่อยมากจริงๆไม่คะร่่อยมาคุณ้งตดกม่ักม้รู้ค่ค่ะอ่มาเุณ ไมขายโรงงานอย่างเดียวขายโรงงานอย่างเดียวลงเฉพาะเวลามีงานไปไหนก็ลรงานอ๋ออ๋อไม่ติดกิจจะลงขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายแต่งานแบบนี้ลงเฉพาะงานใหญ่ๆงานวัชย์ยงงานมีงานที่ไหนก็ไปอ่ะคุณวัดพุธินเราเจอกันไหมเจอกันวัดพุธินเจอกันจังได้ นี่ก็เีต่อจากนี้ก็เป็นวัดยางาฟวัดยางไฟแล้วก็วัดอะไรนะวระกาสระกสอยู่ตรงไหนอะคะอยู่วิเศษกับโพองวิเับทงาเพื่อนเพื่อนได้ไปเที่ยวไรทำงานแล้วพี่นินเจอไน้่แล้อ่อยร่อยมากหวานมันหวานมันรเร็ อันนี้อันนนะเป็นลอย่างนคะอน่างเาะอย่าอันนี้ที่ารเจอจให้ถ่ยปนตาะอ๋ออันนี้สุดแล้วอันนี้สุกแลอันนี้เพื่อนเพื่อนมา หมนลุนะคะจะได้ของอร่อยไปกินด้วยเพราะว่าแะซอยมันเปิดแล้วก็เสียดรอบผ่านตปอย่าเอาไปกัดกวก็อะกัดเต่าหรเชือ้ลอไปรอกมาอางแนแล้วใจลอกมาเลือกน้่้พบกับสิ่งท okay. so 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 ี่มีนังเพราะว่าอาจาศร้อนที่้่ะมันเป็นข้าเหียวดำค่ะขนีวดาค่ะข้าวเหนียวดำอร่อยเนี่ยข้าวเหนียวดำอันนี้ให้เราชิมเลยนเนีอกเลยน ไปมเล็ค่ะช่วยกันนะคะเ่อที่แนี่คือคือหน้าร้านะคะราคาหน้ารนนะคะามราคาามไซส์เลยนะคะนี่ค่ะอันนี้อันนี้แบดสิบาก้อยแต่ว่าถ้าสุดน้ออันนี้สามบอกเลยนี้เลยค่ะและมาอุดหนลมกันนะคะ ของอร่อยอยางเช่นร้านนี้ค่ะร้านนี้ค่ะเจอร์ี่เจอร์รี่ร้านนี้ค่ะรัานนี้ค่ะเจอร์รี่เจอร์รี่ร้านนี้ค่ะร้านนีคะโอเคข้าวมันฝรั่งดูเจลูซอนหนึ่งกันนะคะ ไปค่ะคกค่ะนี่เจ้าของร้านเลยเพอาจาของร้านเลยเ่อขอบคุณนะคะที่ทขนมออออให้กินขอข้าไปกนมัขอ้ เอาครับพามนคข้าวผิก็ไต่อข้าวดิบเลยใช่ไดีก็มาดคเลย่ไเนแน้ค่รับได้ามขาิบเจ็บเจ็ดเจ็เจ็เจเจ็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 เ็เจ็เดเจ็เ็เจ็เเจ็เเจ็ดเจ็เจ็เจ็เเจ็เจเจาเจ็เจ็ดเจ็เจ็เจ็ดเจ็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 เจเจ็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 เจเเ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  เด,นะะนดินไปเดไปนะครับเดิต้องทายกนะครับากให้นะครับเอาไปเป็นแบกไหนอยากบะคร่ไห่ะครับ